เอาง่ายนะไอเรื่องเลือดสองสีอ่ะมันก็แค่เหตุผลที่ เฮียบัสอยากจะเอาหมึกออก จากที่มันไม่เอาหมึกแต่ว่าทำไมหมึกถึงต้องลงไป downtown เพราะอะไรเพราะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันรวมหัวกันไม่เอาหมึก
โอ้โห save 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 หมึก save
หมึกอะคือตัวความหวัง
อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เอาง่ายนะไอเรื่องเลือดสองสีอ่ะมันก็แค่เหตุผลที่ เฮียบัสอยากจะเอาหมึกออก
อะไรวะมันไม่เข้าใจอ่ะ
เอา
หนึ่งเลยวีรกรรมไอ้เหี้ยส้นตีนนี่ ขายเงินเพื่อส่งลูกไปเรียนอะไรอ่ะ สอนน้องทำเรื่องเหี้ยๆกลัวน้องรีบทักไปขู่ อะไรคืออะไรวะน่ะ งง ใครมันแท็กควยอะไรมาเนี่ย เด็ด หล่อจังอ่ะ
ชนกระเด็นเยอะ
อย่าดูเลยเดี๋ยวติ่งมาร์กมันมีคนมาแท็กกูก็งงไงเฮียกูก็นั่งงงอยู่ว่าคือควยอะไร
เต็มระบบกันไปเต็มระบบกันไป มันตำเบ้กัน
ถึงแล้วนะ
ใครวะ ตาพี่
สู้น้องสู้น้อง
ครับ
มีคนบอกเซฟสุด
เขาหลอกด่า
ตกมันตกมันตก
ไอ้เนี่ยคันม่วงเนี่ยมันเนี่ยมึงจะยิงคุยอะไรวะใครยิงกูไอ้สัตว์
สุภาพตลอดทางมึนชิบหายมึนทั้งคู่
ไอ้เหี้ยมันยิง
ใครยิง
มึงจะยิงทำคุยอะไรวะใครยิงกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ซับ
เอาพี่
พี่อย่าพูดนะ
ผมตอนแรกรู้ป่ะตอนแรกผมคิดว่า มันตั้งใจยิงผมนะเว้ยแสดงว่ามันได้ยิงแค่เสียงพี่เปาไปเหี้ยไอ้ตา มันได้ยินแค่เสียงพี่เปาไอ้สัส ไอ้เหี้ย
อะไรร้องเหี้ยอะไรร้องเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยร้องร้องร้องไฟกูไม่ได้ร้องไอ้เหี้ยขี้ร้องเหี้ยขี้ร้องไอ้สัตว์เหี้ยขี้ร้องไอ้ควาย
จังหวะบาดเจ็บของเมสซี่นะครับประมาณนาทีที่ 35 เป็นจังหวะที่ทำเกมขึ้นมาครับแล้วเมสซี่ก็เลี้ยงบอลหนีเนาะไปสุดเส้นและพยายามที่จะหักคืนมาเมสซี่คือเจ็บตรงที่บริเวณข้อเท้านะครับตอนแรกผมคิดว่าโอ้ลุกน่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะเปลี่ยนตัวเลยนะครับแต่เมสซี่กลับลุกขึ้นมาได้นะครับเล่นต่อได้แต่สุดท้ายครับในช่วงครึ่งหลังก็ต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับเนื่องจากไม่ไหวแล้วจริงๆวิ่งไปเนี่ยถึงกับล้มทั้งยืนเลยนะครับ
เย็ดเคแต่รอยสักผมนี่รอยสักเมสซี่นะ นี่ข้างขวาเลยผมสักเหมือนเมสซี่
เมสซี่ก็แบบ
เห็นปะ ตรงเนี้ยผมสักเหมือนเมสซี่เดะเดะ เดะป่าวะดูก่อน เดะเดะเลย เดะเดะเดะ ในรอยสักผมสักเหมือนกันเลย
ฝืนสุดๆแล้วเนาะเดินออกไปแล้ว ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
แต่รู้ป่ะ รอยสักที่เจ็บที่สุด คือรอยสักเคียนี่แหละ
นะครับตอนแรกผมคิดว่า
เนี่ยรอยสักเคียเนี่ยแหละคือเจ็บที่สุดในชีวิตตั้งแต่สักมานะ เจ็บที่สุดในชีวิตเลยตั้งแต่สักมาคือรอยสัก ของเมสซี่นะเจ็บมาก
เมสซี่ก็แบบฝืนสุดๆแล้วเนาะเดินออกไปแล้วก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะครับเพราะมันเป็นโกปาอเมริกาครั้งสุดท้ายของเขาแล้วเนาะแต่อย่างไรก็ตามครับต้องเชื่อใจเพื่อนๆนะครับเมสซี่ก็มาเชียร์เพื่อนต่อและปลอกแขนกัปตันทีมก็ได้ส่งต่อให้กับดิมาเรียซึ่งดิมาเรียเกมนี้ก็ถือว่าแบกมากๆเลยนะครับลากเลี้ยงแบบทำได้ดีมากนะครับป่วนแนวรับของโคลัมเบียแบบหัวหมุนเลยอ่ะส่วนเกมรับของอาร์เจนก็ต้องชมนะครับทำได้ดีมากๆโดยเฉพาะลิซานโดรมาร์ติเนสครับโอ้โหสุด
ผมชอบดิมาเรียนะทำไมผมไม่รู้ว่าทำไมคนเกลียดดิมาเรียเว้ย <coughs> ผมโคตรชอบดิมาเรียเลยนะมันเก่งนะเว้ย
ยอดนะครับเก็บหมดเลยอะจังหวะโหม่งสกัดจังหวะสไลด์แบบบังบอลตอนเขายิงอะโอ้โหถือว่าเซฟทีมเอาไว้แบบเยอะมากนะครับส่วนเกมรับคนอื่นๆก็ถือว่าวินัยดีมากๆเลยนะครับจังหวะที่กองหน้าโคลอมเบียได้บอลในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยไม่เข้าพรวดนะครับ
คนเกลียดตอนอยู่แมนยูหรอ
คืออาร์เจนตินาชุดก่อนๆอ่ะจะเป็นปัญหาตรงนี้ครับคือแบบพอจังหวะมันกดดันเวลามันบีบอะไรเงี้ยคือจะเข้าพรวดแล้วก็เสียจุด
ใช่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 เมื่อวานผมขับตอนตี 3มันขับเหรอ พอมากาแฟได้ถือฟิลไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวฟังให้อยู่ใจเย็นนะใจเย็นอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้
เบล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 อยู่เยอะเยอะเยอะ
จริงๆ
เหรอป่ะ
มึงล่ามันเลยมึงล่ามันเลย
ไหมมึงล่ามันเลยเป็นเบลล่าไหมไปล่ามันเบลล่า
กูไม่เกี่ยวกูเองกูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยกูเองไอ้สัตว์กูเองพี่เปาเอง
แต่พี่เปาใส่ชุดขาวนะเนาะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้โหทั้งรถเลย
ขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
ไม่ใช่
ขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
กูหา
กูขอโทษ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 
ใส่ชุดขาวมึงอะไรของมึงเนี่ย
ไม่
ไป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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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 
แต่มันก็ต้องไปเพราะมันคุกใหญ่
เปาเหรอ
ครับลุง
เอ้ยนี่ไงมัน
ขึ้นมามาเปาขึ้นมาแล้วก็นั่งเงียบๆขึ้นมา
ไม่ผมไม่ใช่แก๊ง
เออก็ขึ้นได้นั่งเงียบๆนั่นแหละอยู่เฉยๆดู
ครับลุง
ตามมึงเกี่ยวมึงเกี่ยวมึง
เก่งจริง ไอ้เหี้ย
เปล่าเปล่าเปล่า เปล่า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 
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงพี่ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ก็เรียกทำไมอ่ะเรียกทำไมอ่ะเรียกตกใจหมด
เรียกเฉยๆอยากรู้เฉย
ตกใจหมดเลย
ว่าเร็ว
บักนะออกเสียงสุพัฒน์อ่ะคุยไม่รู้เรื่อง
จะหลุดไอ้จะนั่งเงียบๆจะหลุด พี่เปาอ่ะ อุ้ย อุ้ย ตดไงอ่ะ อุ้ย เชี่ย ทำไงอ่ะ เย็ดแม่ อุ้ยทำไงทำได้ปะวะ ทำไงวะ อุ้ยอยากทำบ้างอ่ะ เฮ้ยมึงเล่นโอวัตแบบไหนดูดิ เชี่ยทำไงอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ เอาหมดแล้ว เท่จัด อยากทำห้องแมวแบบนี้ว่ะทุกคน อยากทำห้องแมวแบบนี้ว่ะ <coughs> ผมมามีห้องว่างอยู่ห้องนึงตอนเนี้ยแต่ต้องรื้อเตียงออกหมดเลยอ่ะ อยากทำว่ะ ใช่ราคาไม่แพงเข้าใจครับมันแค่ใช้ไม้มาโปะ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 เข้าใจ อยากทำแต่ว่าไอ้เหี้ยเตียงอะดิ ต้องรื้อเตียงทิ้งก็ดิแล้วโมเดลผมเต็มห้องนอน เลยอะดิ อีกห้องหนึ่งอะ
ที่รัก
ฮะ
ที่รักต้องเรียกช่างทำประตูแมวมาใหม่นะ
ทำไม
เขาเจาะผิด
ผิดฝั่ง
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
คนละฝั่งคนละด้าน
ใช่เขาต้องมากลับด้านให้เรา
โอเค เราทักบอกให้ เยี่ยม แล้วเขาไม่ดูเหรอ
เขาว่าดูแล้วแต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ดูว่าประตูมันกลับหัว
อ๋อเขากลับหัวเลยเหรอ
ใช่ ประตูมันกลับหัว
ไอสัตว์
แมวมึงต้องกระโดดแบบว่าต้องไปต่อขามาอีกประมาณสัก2 เมตรอะ
เขาเบอร์มีเบอร์ติดต่อไหมวะเนี่ย เดี๋ยวดูเบอร์ดิ มีเบอร์อยู่ อ้าวเหี้ยตัดสายกูเฉยเลยอะ
นี่ไงมีน้องเขาอยู่ในแชทมึงอะ
ใช่เหรอ
ใช่คนที่เอาเสื้อไปอะ
มึงจำได้เหรอ
จำได้ประมาณนี้เขาเขียนอยู่
สวัสดีครับที่พี่เขามาติดตอนไหนเมื่อวานนะเมื่อวานที่มาปิดติดประตูแมวให้อะครับพี่
เมื่อวาน
ที่ไหนคะ
ที่สาย5ครับ
ค่ะ
พอดีว่าที่พี่เอาเสื้อไปอะครับพี่จำได้ไหมครับ
ค่ะ
พอดีพี่ กลับด้านประตูอะครับ
กลับด้าน
กลับหัวเลยอะครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ติดตั้งได้ไหมคะ
ติดตามประตูได้แต่ว่าประตูต้องมากลับด้านให้อะครับมันกลับหัวไปเลยครับ
มันไม่ได้กลับหัวมันกลับด้าน
มันกลับด้านนะครับมันอยู่ด้านข้างใช่ปะ
คือจริงๆแล้วมันจะต้องเข้าไป
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก็ได้ครับพี่
หมายถึงว่าลูกค้าจะให้เอากลับ เอาข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังไปข้างหน้าถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ถ้ามีทีวีทีจะเป็น อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้ที่บานหน้าค่ะบานหน้าก็คือจะเป็นบานที่มันเข้ากันตอนนี้มันอยู่หน้าห้องหรือในห้องคะ
ไปอยู่หน้าห้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเดินขึ้นไปดูให้ พอดีว่า